อ่ะแล้วทีนี้มาเจอกับคุณพ่อของซาร่าได้ยังไง
มีเพื่อนแนะนำให้รู้จักกัน
อืม
เพื่อนซึ่งเป็นนักดนตรีเนี่ยเราชอบไปฟังดนตรีเขาเล่น folk song
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็พอดีวันนั้นไปกับเพื่อนเหมือนกันแล้วก็พอดีพ่อซาร่าเขาก็ไปไปที่นั่นเหมือนกัน
อืม
คือเพื่อนคนนี้เขารู้จัก
ก็คือเหมือนไปไปไปเที่ยวร้านที่เดียวกันพอดี
เอ่อ ใช่และ
อืม
คือคนนักดนตรีคุณแฟรงค์เนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนเราด้วย
อืมอืม
แล้วก็แฟรงค์นี่ก็เป็นเพื่อนของพ่อซาร่าด้วยเขาก็เลยแนะนำให้เรารู้จักกัน
อืม อืมแล้วยังไงคะแล้วเห็นแว็บแรกแล้ว รู้สึกประทับใจอะไรทำไมถึงตัดสินใจคบกัน
ก็ตอนนั้นก็บอกว่า คือถามเขาว่าเขาเป็นคนอะไรเขาบอกเขาเป็นคนเยอรมันแล้วก็บอกว่า
อืมอืม
พูดถึงคนเยอรมันเนี่ยฉันเนี่ยนะแต่งงานชาติไหนก็แต่งได้นะยกเว้นเยอรมันฉันไม่แต่งงานด้วย
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไม่ชอบตอนนั้น
เหมือนกับเป็นความความความสิ่งฝังใจส่วนตัวเพราะว่าเหมือนเคยไปได้ยินอะไรมาก่อนหรือเปล่า
อืมเป็นความฝังใจไม่ไม่ไม่ชอบไม่ไม่ชอบ ไม่ไม่อ่ะคือ มันมันไม่มันไม่ได้มีอะไรเลยแต่มีความรู้สึกว่าเวลาเราดูหนังเนี่ยสังเกตได้ไหม
อืมอืม
หนังสงครามดูหนังอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ เยอรมันจะต้องแบบเป็นพวกที่แบบ
อ่า
อ่าอ่าเข้าใจละอืม
อ่าก็มีความรู้สึกว่าไม่ชอบคนเยอรมัน
อืมอืม
มันอาจจะเป็นแบบฝังมา
เป็นพวกแข็งก้าวหรือเปล่าเป็นพวกแบบ
ใช่
อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ๋อบ้าอำนาจหรือเปล่านะหรืออะไรอย่างนี้เราก็ไม่แน่ใจ
ใช่ อาจจะเป็นคำนี้ก็ได้พ่อซาร่าก็เลยแบบโอ้โหโฮบใหญ่เลย
อืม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 
ตื้อใหญ่เลย
อ๋อเลยแบบอยากพิสูจน์ว่า
ว่าเขาไม่ใช่อย่างนั้น
เยอรมันไม่ใช่เช่นนั้นนะอย่างงี้
ใช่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 
อ๋ออย่างนั้นเลย
ใช่ใช่
แล้วพิสูจน์ตัวเองนานไหมคะกว่าจะตัดสินใจคบกัน
เอ่อสองปีได้
สองปีอะคะ
ประมาณสองปี
อ้าวระหว่างที่คุยเดี๋ยวซาร่ายังไม่เกิดเรายังไม่คุยเรื่องซาร่าตอนนี้ขออนุญาตสั่งเครื่องดื่มก่อนเดี๋ยวคุณแม่จะคอแห้งซะก่อน
ได้ขอบคุณค่ะ
สั่งเครื่องดื่มเลยนะคะ
I'm not surprised, not everything lasts. I've broken my heart so many times I.
ได้ยังคะฮัลโหล นี่ถ้าเสิร์ฟเขาแปลกๆนะดูเทิดทูน โอ๊ย
นี่ค่ะ
มาไงเนี่ย
น้ำกีวีนะคะแล้วนี่น้ำชาเขียว เอ้ยไม่ใช่สลับกันอ่าถูกแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ เอาถูกแล้วบ้าที่สุด มายังไงเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะนี่คือซาร่า เอฟ สาม แต่เดี๋ยวถามหน่อยดีกว่าถามหน่อยเป็นไงบ้างโกอินเตอร์ไปซะนานเพื่อนๆไม่ได้เจอเลย
ค่ะ ก็ ก็ห่างหายจากเมืองไทยห่างหายจากคุณแม่เพื่อนๆไปก็เหมือนโตขึ้นเหมือนเรารู้จักใช้ชีวิตเองมากขึ้นแล้ว
อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม
แล้วก็
อืมอืม
รับผิดชอบตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้พูดถึงเรื่องงานเลยพูดถึงเรื่องตัวเอง
อืม อ้าว <laughs> ไม่เป็นไร
เรื่องงานก็ เรื่อยๆค่ะนะตอนนี้ก็ยังแบบมีโปรโมทมีงานอีเวนต์ต่างๆที่จีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เวลาที่ไม่มีช่วงไหนก็จะกลับมาเมืองไทยแล้วก็มารับงานที่เมืองไทยด้วย
อืมอืม อืมอืม อ๋อ อืมอืม
คือแบบควบสองเลย
ครบสอง <laughs> ครบสองแล้วเป็นไงระหว่างการทำงานกับเพื่อนๆ เอ เอฟ กับการไปทำงานกับเขาเรียกบริษัทต่างชาติเนาะ
ค่ะ ต่างชาติ
ว่าเอ๊ะตอนไปทำงานกับอีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่เพื่อนๆด้วยกันเนี่ยมันความรู้สึกมัน แตกต่างกันมากไหม
ก็ต่างกันเยอะค่ะอย่างวัฒนธรรมก็ต่างกันแล้วอย่างเงี้ยบางทีเราเล่นกับเพื่อนที่เมืองไทยมันสนุกอะไปเล่นกับที่นู่นเงียบ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม อ่ะ
ไม่มีใครเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มีใครเข้าใจมุกเรา
ไม่มีใครเข้าใจมุกเรา
เพราะปกติเล่นในเมืองไทยเนี่ยเพื่อนก็ตามไม่ค่อยจะทันอยู่แล้ว
อ๋อ ยิ่งภาษาอีกค่ะพี่ภาษาก็เป็นปัญหาเหมือนกันอย่างแบบภาษาเขาก็ต้องใช้ทั้งจีนทั้งอังกฤษสื่อสารแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอังกฤษได้เยอะๆมันก็โอเคแต่ว่าทางคนจีนเขาพูดอังกฤษยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะเราก็ต้องมาเริ่มฝึกภาษาจีนใหม่เพื่อที่จะใช้สื่อสารกันเลย
<laughs> อ่าอ่า อืม อืมอืม อืมอืม แต่พูดถึงแล้วมีคนบอกกันว่าซาร่าเนี่ยคือพอไปทำกับทีมเนี้ยค่อนข้างจะเหมือนแบบเป็นตัว support วงเหมือนกัน
อืม
ในเรื่องของเต้น
อ๋อค่ะ
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนสอนเต้นด้วย
อ๋อจริงเหรอ
ค่ะเวลามีงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีงานอีเวนต์ต้องมีโชว์เต้นตามรายการที่จีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาต้องคิด
อืมอืมอืม
pattern เต้นสักโชว์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยทางเพื่อนๆก็จะให้ล่าเป็นคนสอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้คุณแม่รู้เคยคุณแม่ทราบไหม
เหมือนติวให้
ทราบค่ะทราบ
นี่ย่าทราบ
แล้วเป็นไงคะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีก็ดี
คุณแม่อยากเต้นด้วย
อ่ะฮะเอางั้นเลยเหรอ
ก็ดีก็ดีใจที่ว่าเขามีส่วนมีส่วนรับผิดชอบในกลุ่มของเขา
อืม
ทางการไม่เคยเจอแม่ทางการเลย อ่ะดื่มน้ำกีวีก่อนดื่มน้ำกีวี
อ่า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 
อ่า
จิบน้ำซะหน่อยน้ำซะหน่อย
อืม
เย็นไหม
อ่า
แล้วเคยโชคดีอยู่อย่างเขาชอบไปเจอ
ค่ะ
เพื่อนในกลุ่มเต้นด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็จะมีสถาบันอยู่สองสถาบัน
อ๋อ
อืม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 
บังบังเอิญไปรู้จักกับอาจารย์เวลาไปงานเต้นเนี่ยก็จะเจอแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไปรู้จักอาจารย์คนหนึ่งเขาก็บอกเฮ้ยเนี่ยว่างๆมาเห็นเราชอบเต้นเงี้ยว่างๆมาเรียนเต้นกับเขาเขาสอนฟรีอะไร
ที่
อืม
ที่นู่นเหรอ
ที่ที่จีนนะคะที่จีนเป็นสถาบันที่จีนอะไรเงี้ยเขาก็สอนเต้นฟรีเวลาว่างๆเนี่ยก็ไปเต้นกับเขาบางครั้งเขาก็ขอยืมตัวเราไปทำคลิปด้วยเพราะว่าจะได้โปรโมทสถาบันเขาด้วยแล้วก็โปรโมทไอมี่ไปในตัวด้วย
อ๋อ เออ เออ อ๋อแล้วช่วงนี้คือหลังจากที่โปรโมทที่เมืองจีนแล้วมีโปรโมทอีกหลายที่ไหม
ค่ะถ้าเป็นในเรื่องเพลงตอนนี้ก็เริ่มจะซาซาลงแล้วเพราะว่ามีโปรเจกต์จะทำอัลบั้มสอง
อืม มันต้องเก็บตัวใช่ไหม
ใช่ก็ต้องเก็บตัว
อืมอืมแล้วอัลบั้มชุดสองนี่จะเป็นแนวไหน
จะเป็นแนวที่เอ่อ
ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่
ไม่ไอ้หยาแล้วโตขึ้นโตขึ้นกว่าเดิมเนี่ยค่ะอาจจะมีแบบกลิ่นป๊อปร็อกแข็งแรงขึ้นมาหน่อยอะค่ะก็จะไม่น่ารักแล้วก็คือเหมือนโตขึ้นอย่างเงี้ย
ไม่ อืม อืมอืม อืม อ๋อแต่เราระหว่างที่เราชวนคุยเราก็เหมือนหลอกถามข้อมูลไปทั้งนั้น
นั่น
แต่เรายังไม่ได้ตกลงปรงใจว่าจะให้เขาไปด้วยรู้หรือยังเนี่ยจะไปไหนกันเนี่ยอยู่ดีมาขอไปด้วย
อืมอ่า
ไม่รู้ไปไหนไปด้วยเดี๋ยวช่วยสองบาท
โอ้ วันนี้จะพาคุณแม่ไปเรียนจัดดอกไม้
อ๋อเห็นคุณแม่ชอบต้นไม้
คุณแม่บอกคุณแม่ เออคุณแม่บอกด้วยว่าพอดีเลยอยากเรียนจัดดอกไม้พอดีให้ไปดีไหมคุณแม่
จีนว่าไงล่ะ
นี่
มัน ก็เป็น
คุณแม่
หนู
รายการของพี่จีน
ถามพี่จีน
หนูว่าคิดหนักเพราะว่าคอนเซปต์เราในปกติเราจะไม่ให้ลูกไปไงใช่ไหมไม่งั้นมันจะกลายเป็นจิ๊กแม่และลูกของแม่ไปเที่ยวมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่รายการจิ๊กแม่เที่ยวอย่างงี้
นั่นน่ะสิ อืม นั่นสิ
งั้นพี่จีนจะให้ล่าทำอะไรล่ะเดี๋ยวล่ายอมทำนะ
อืม อืม แต่ปกติแล้วรายการเราจะมีคอนเซปต์หนึ่ง
ค่ะ
คือเวลาเราพาคุณแม่ไปเรื่องเนื่องจากเราเป็นคุณเป็นการพาคุณแม่ที่เป็นแขกรับเชิญไปเพราะนั้นเราจะค่อนข้างจะต้องแบบกินหรูอยู่สบายนิดนึงพี่ก็ไม่รู้ว่าซาร่าอินเตอร์ขนาดนี้ซาร่าจะสามารถเลี้ยงข้าวพี่ได้หรือเปล่า
โอ้โห
ถ้าเลี้ยงข้าวได้นี่พาไปเลย
เลี้ยงข้าวได้เลยค่ะพี่
จริงป่ะ
จริงแต่มัน
คุณแม่
แต่พี่
วันนี้เราไม่ต้องใช้งบรายการด้วยค่ะคุณแม่คะเป็นอะไรที่ปลื้มจริงๆปลาบปลื้มมากเพราะนั้น ไปเลยดีกว่าเพราะว่านี่เขาเลี้ยงอยู่แล้วใช่ไหมเราไม่ต้องออกอะไรวันนี้รายการเราสบายไปแม่เรา
แย่แล้วแย่
กินอีกหน่อยแล้วเราไปกันเถอะมา กินนี่น้ำเปล่าเดี๋ยวเครียดเดี๋ยวเครียด
อ่ะชนชนชนช
อืม
น
เห็นไหมคนเลี้ยงยังได้กินน้ำเปล่าเลยดู อืม อ่าแล้วแล้วเราก็มาถึงที่ที่เราตั้งใจจะมาในวันนี้แล้วค่ะนั่นก็คือร้านต้นอ้อฟลาวเวอร์เราจะพาคุณแม่มาเรียนจัดดอกไม้ที่นี่
ดีใจไหมคะคุณแม่
ดีใจดีใจดีใจ
อื ม
ดีใจเนี่ย
หนูก็ดีใจค่ะเพราะเย็นนี้หนูจะได้กินข้าวฟรีหนูดีใจมากเลยเพราะนั้นอ่ะคุณแม่คะเราอย่าให้เสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
อ่า มากันเลยค่ะ มาโดยพร้อมเพรียงนะ
มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำนะคะนี่คือคุณอ้อของร้านต้นอ้อนี่เองนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาสอนคุณแม่และจีนจัด
อ่า ค่ะ
ซาร่าด้วยจัดดอกไม้เนาะเรียนจัดดอกไม้กันนะคะ
ค่ะ
ดีดีใจเลย
ก็ ได้ค่ะอ่าก็คุณแม่แบบสอนแบบง่ายๆก็คือมีเรามีแจกันกับแก้วก็คุณแม่ก็เลือกดอกไม้แล้วก็ลงมาลงในชิ้นงานได้เลย
ค่ะ อืม
นี
อ๋
ค่ะ
่
ค่ะ
อ
ไปประดับที่บ้านได้
อันนี้คือจะเป็นการสอนจัดใส่
ค่ะ
ค่ะ
แจกันก่อนเลยนะคะพื้นฐานโอเคนั้นเลือกดอกไม้เลยดีไหม
ใช่ค่ะ
เลือกเลือกดอกไม้
คะ นั้นต้องรบกวนพี่อ้อแนะนำด้วยค่ะเรื่องดอกไม้
Now an ambulance screams while the silliest things are flopping.
โอ้นี่คือดอกไม้ของทางร้านหมดเลยนะคะ
ได้ ค่ะ
ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเรียนจัดดอกไม้นี่ต้องเลือกดอกไม้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราอยากได้ธีมอารมณ์ดอกไม้แบบไหนทีนี้คุณแม่ใช่ค่ะแบบ
อ๋ออยู่ที่ธีมด้วยอืมอืม
คือตามอารมณ์ที่เราอยากอยากจะรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เราอยากสดใสหรือเราอยากจะแบบอิงธรรมชาติให้ดูแบบดูเอ่อสดชื่นหรือว่าดูแบบ
อืม อืมอืม
อืม
เอ่อดู
ปลาปลาดูเซอร์เซอร์
ดู ดูเซอร์เซอร์ดูนะดูนะชั่นดูแบบเอ่อ
อืมอืม
ดูเก๋ๆตามดอกไม้ที่เราพอจะแบบดูแล้วรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นมาในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 อ่า
มันไม่ชอบแนวไหนคะ
แนวแนวธรรมชาติ
อืม อ่าค่ะ
แนวธรรมชาติ
อ๋อในธรรมชาติก็คืออืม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 
ก็จะมีเนี่ยค่ะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนแว็กคล้ายๆดอกไม้ป่านะคะคุณแม่
อ่า
ค่ะ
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 แล้วพวกนี้ก็กึ่งแบบดอกไม้ที่แบบดูมีสีสันแบบอ่าสีขาวสีขาวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วสไตล์ธีมที่เราจะเลือกจัดเนี่ย กับกับเรื่องสีของดอกไม้นี่มันเกี่ยวข้องกันไหมคะ
ก็แล้วแต่อารมณ์มันมันมันไม่มี
แล้วแต่อารมณ์เลย
pattern อะไรมากค่ะใช่
คือไม่จำเป็นว่าถ้าอย่างสมมติอะคุณแม่ต้องการแบบแนวธรรมชาติแนวป่าๆหน่อยใช้สีนี้ไม่ได้ไม่ไม่
อ่ะไม่ไม่มีไม่มีค่ะ
ไม่มีได้หมด
อืมได้หมด
ได้หมดได้หมดค่ะคุณแม่
เราต้องเลือก
แต่อยู่ที่สไตล์ดอกไม้มากกว่าแล้วเป็นดอกแบบมีดอกเป็นดอกเป็นพุ่มหน่อยหรือว่าเป็นกลีบ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
เป็นดอกใหญ่
แล้วเยอะอืมดอกใหญ่
ด้วย
ก็คือ
อืม
คือเราพอเราลงในใจกันแล้วเราดูแล้วแบบ มีดอกชิ้นดอกใหญ่บ้างดอกเล็กบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันมี volume แตกต่างกันนิด
อืมอืม
นี
อ๋
นึง
ค่ะ
อืม
่น่าสนใจมาก
อโห นั้นต้องต้องรบกวน
<laughs>
คุณแม่แล้วค่ะ
ไกด์แล้วค่ะว่าเราควรจะเลือก
ได้คุณแม่คุณ
ว่าจะเลือก
แบบไหน
แม่เลือกเลือกเลือก
เลือก
เลือกดอก
เลยค่ะ
เลือกเลยเลือก
เลยค่ะ
เออเออเออ
ค่ะคุณแม่คุณ
เลย
เออ
แม่อยาก
อ่าคุณแม่
อยู่ที่
ได้แบบไหน
เลือกเลยค่ะ